สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทั้งหน้าเก่าแล้วก็หน้าใหม่ทุกคนนะคะ อุ้มขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Verb to Help ผู้ช่วยที่ดีที่สุดที่จะช่วยคุณเตือนตัวเองให้ใช้สติในการดำเนินชีวิต นอกจากนี้เนี่ยอุ้มก็ยังมีเว็บไซต์ Verb to Help นะคะที่ได้รวบรวมเอาคำคม เรื่องสั้นแล้วก็แบบทดสอบย่อยๆเอาไว้เพื่อเป็นอีกหนึ่งตัวช่วย หากใครสนใจเนี่ยสามารถลองเข้าไปเยี่ยมชมกันดูได้นะคะ คลิปในวันนี้เราจะมาดูกันว่าคุณจะสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตซึ่งก็จะตรงกับวันที่ ยี่สิบ มีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครั้งนี้ได้อย่างไรบ้าง โดยที่ผมได้ใช้ไพ่เป็นสื่อกลางในการ channel พลังงาน แล้วก็ข้อมูลของไพ่ที่ใช้เนี่ยจะใส่เอาไว้ใน description box ข้างล่างค่ะ การอ่านคำทำนายครั้งนี้เป็น collective reading ไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นก็อยากที่จะขอให้คุณได้เลือกรับฟังเอาเฉพาะในสิ่งที่มันเป็นประโยชน์กับคุณ อะไรที่ฟังแล้วไม่ใช่ไม่โดนก็ขอให้ปล่อยผ่านไปนะคะ ตอนนี้ผมก็ได้เตรียมไพ่เอาไว้บางส่วน แต่ว่าจะมีการสับไพ่หน้ากล้องไปพร้อมๆกับทุกคน แต่ว่าก่อนที่เราจะไปรับฟังคำทำนายพร้อมกัน ผมจะขอแสดงความตั้งใจของตัวเองก่อนนะคะ ผมขออาราธนาต่อคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายได้โปรดช่วยปกป้องคุ้มครองพวกคุณทุกคน ให้แคล้วคลาดจากภยันอันตรายทั้งหลายทั้งปวงด้วยเถิด เอาละเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขออนุญาตค่ะ ขอทราบว่า Collective สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตที่จะเกิดขึ้นครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะขออนุญาตค่ะ ขอทราบว่า Collective สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะขออนุญาตค่ะ ขอทราบว่า Collective สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะเบอร์ สามสิบสอง นะคะ กับ Hawk Spirit Let Spirit be your guide Queen of Pentacles นะคะ เบอร์สิบห้ากับ Positive Energy นี่คือพลังงานของ พระอาทิตย์หรือสุริยเทพนะคะ แล้วก็ Strength หลายคนอาจจะทราบดีว่าวันวสันตวิษุวัตเนี่ยคือวันที่มีกลางวัน แล้วก็กลางคืนยาวนานเท่ากัน แล้วคุณสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันนี้ในการเพิ่มความแข็งแกร่งทางจิตวิญญาณให้กับตัวเอง คุณสามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันนี้ในการเชื่อมต่อกับพลังของจักรวาล เชื่อมต่อกับพลังงานจากต่างมิติ หรือเทพเทวดานางฟ้าที่คุณเคารพรัก ให้พวกท่านคอยชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตให้กับคุณ หรือมอบความกล้าหาญ ความเข้มแข็ง และความแข็งแกร่ง ให้กับตัวคุณในการทำความดี ไม่ว่าคุณจะพยายามมุ่งมั่นตั้งใจทำความดีในรูปแบบใดก็ตาม พยายามสร้างธุรกิจ หรือพยายามสร้างบุญสร้างกุศลในรูปแบบใดก็ตามนะคะ แต่มี Queen of Pentacles มาเนี่ยนะคะ หลายคนอาจจะทำงานในด้านของการเยียวยานะคะ ไม่ว่าคุณเลือกที่จะเยียวยาผู้อื่นด้วยวิธีใดก็ตามที่คุณชอบที่คุณถนัดที่คุณสนุกนะคะ อืม คุณสามารถขอนะคะ ขอรับพลังนะคะ อ่า เพื่อเพิ่ม ความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญนะคะ แล้วก็พลังกายพลังใจ เพื่อที่คุณจะได้ มุ่งมั่นตั้งใจ ทำความดีบนเส้นทางของตัวเองต่อไป มาที่ข้อความต่อมานะคะ ไพ่สำหรับนี้แอบหยิบยากนิดหนึ่ง <laughs> นะคะ แต่ผมชอบสีโรสโกลสวยดี เอาล่ะ ขอทราบว่า Collective สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะ ขอคำแนะนำเพิ่มเติมด้วยค่ะ Giving and receiving. The entire universe operates in cycles similar to your inhalations and exhalations. When you only exhale, give, or only inhale, receive, you become out of rhythm with the universe. For optimal health, energy, and replenishment, balance each inhalation in your life with an exhalation. Three of Wands. Eight of Swords. Ten of Cups. แล้วก็ Page of Swords คืออุ่มมองว่าด้วยการที่คุณเป็นผู้ให้นะคะ อืม คุณเลยมักจะเบิร์นเอาท์ง่ายๆนะคะ อืม คืออุ่มเข้าใจว่าบางทีเนี่ยเวลาเราทำอะไรไปเราย่อมหวังผลตอบแทนที่มันเป็นรูปธรรมที่เห็นชัดเจนหรือจับต้องได้นะคะ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์เราที่แบบทำดีก็แบบย่อมหวังผลเนาะ อ่า นะคะ หรือ หรือลงทุนไปแล้วก็แบบอยากจะได้แบบผลกำไรหรือผลตอบรับที่ดี ผลตอบแทนที่ดีกลับมานะคะ อืม หรือแม้กระทั่งบางทีนะคะ เราก็มักจะเสียสละตัวเอง ด้วยการที่เราคิดว่าการที่เราเป็นผู้ให้นะคะ ให้อย่างเดียวนะคะ โดยที่ไม่หวังสิ่งตอบแทน บางทีมันก็ทำให้เราเหนื่อยได้ เพราะว่าเราไม่รู้จักหรือไม่รู้วิธีที่จะเติมความสุขให้กับตัวเองก่อน หรือไม่ดูแลตัวเองให้ดีก่อน ขอโทษที่อุ่มพูดตรงๆนะคะ เพราะว่าคืออุ่มเองก็เป็นหนึ่งในนี้นะคะ ยืดอกยกมือเลยนะคะ อืม เอ่อ เคยเหมือนกับว่า คือทำ ทำดีเพราะอยากให้คนอื่นรัก คนอื่นชอบ ทำดีเพราะว่าเฮ้ยแบบคิดว่ามันเป็นภาระ มันเป็นภาระหรือมันเป็นหน้าที่ที่จำเป็นต้องทำนะคะ แล้วก็ทำให้ตัวเองแบบเหนื่อย <laughs> นะคะเหมือนประมาณว่าเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด ทั้งนี้ผมไม่มีเจตนาต่อว่าใคร แต่ว่าอยากให้คุณลองกลับมาทบทวนตัวเองอีกสักนิดนึงหรือจัดสรรเวลานะคะ เพราะไพ่ giving and receiving เนี่ยเป็นไพ่แบบใบแรกของข้อความนี้ที่มาเป็นการบอกว่าคุณจำเป็นต้องจัดสมดุลชีวิตให้ดีก่อนนะคะ ดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ อืม แล้วค่อยไปช่วยเหลือผู้อื่น ไม่ว่าคนที่ต้องการได้รับความช่วยเหลือหรือคุณเอ่อหรือคนที่คุณต้องรับผิดชอบดูแลจะเป็นคนในครอบครัว หรือคนที่คุณอาศัยอยู่ด้วยนะคะ หรืออาจจะเป็นคู่รัก หรืออาจจะเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะ อ่ะ อันนี้เลือกฟังที่มันแมทช์กับคุณ แต่ขอให้คุณเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยนะคะ คำนึงถึงตัวเองมาก่อนเป็นอันดับแรก อย่าให้ความรับผิดชอบเหล่านั้นมาเป็นกรงขังคุณนะคะ อ่า คุณจำเป็นที่จะต้องเติมตัวเองให้เต็มก่อน ดูแลตัวเองให้ดีก่อน พยายามรักษาตัวเองให้ ให้มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงก่อนนะคะ คุณถึงจะมีพลังนะคะ มีพลังไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกคนอื่นๆ ผมเข้าใจแล้วมิน่าข้อความแรกเหมือนกับว่า คือบางทีคุณอาจจะเหนื่อยนะ <laughs> ผมเข้าใจว่าว่าภารกิจของคุณหรือหน้าที่ของคุณที่ที่ต้องทำหรือรับผิดชอบเนี่ย มันค่อนข้างที่จะหนักหนา เพราะฉะนั้นเหมือนกับว่าบางทีที่คุณเบิร์นเอาท์เนี่ยนะคะ ต้องต้องกลับมาเติมตัวเองให้เต็ม ต้องดูแลตัวเอง ต้องเยียวยาตัวเองนะคะ ขอรับพลังงานนะคะ จากเทพเทวดานางฟ้า ขอความช่วยเหลือจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรัก มาที่ข้อความต่อมานะคะขอทราบว่า Collective สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะขอคำแนะนำเพิ่มเติมค่ะอ๋อ ท่านฮิลาเรียนนะคะ Divine Healing Honor your sensitivity Retreat to recharge and heal <laughs> เมื่อกี้ที่พูดนะคะ ต้องต้องเยียวยาตัวเอง ต้องดูแลตัวเองก่อน Your light can support others <laughs> ขอโทษที่หัวเราะนะ <laughs> ที่ผมพูดนะคะ เป็นการ confirm หมดทุกอย่างนะคะ เติมตัวเองให้เต็มก่อน ดูแลตัวเองให้เต็ม ให้ให้ดีก่อน ก่อนที่จะไปช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆ ท่านฮิลาเรียนเนี่ยค่ะ ท่านขออภัยเมื่อกี้ลิ้นรัวไปหน่อย <laughs> ท่านฮิลาเรียนนะคะ เป็น Ascended Master ประจำแสงที่ห้านะคะ ถ้าเกิดใครศึกษาในเรื่องของแสงทั้งเจ็ดนะคะ อืม ซึ่งเกี่ยวข้องกับ Divine Healing นะคะ Divine Medicine นะคะ อืม การเยียวยา การรักษานะคะ แล้วก็มาอยู่กับไพ่ Queen of Pentacles เป็นการ confirm ถึงหน้าที่ของการเป็นผู้เยียวยาของคุณนะคะ เบอร์ สามสิบสอง มาอีกแล้วค่ะ กับ Luminous Warrior นักรบแสงทั้งหลายนะคะ <laughs> ระวังเรื่อง burnout ให้ดีนะคะ ขอโทษที่ย้ำอีกทีหนึ่งนะ อ่า แล้วก็ Five of Pentacles นะคะ Queen of Cups นะคะ ระวังเรื่องเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดให้ดีนะคะ แล้วก็เบอร์สี่นะคะ กับพระพิฆเนศนะคะ กับ grounding สิ่งหนึ่งที่จะช่วยคุณได้ก็คือการ meditate นะคะ การ grounding การอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาตินะคะ อืม ทำจิตให้สงบนะคะ รับพลังจาก Mother Gaia อ่า คุณจำเป็นที่จะต้องแบบหนักแน่นและชัดเจนกับตัวเองแล้วมีความแบบมั่นคงนะคะ คือในภาพที่พระพิฆเนศยืนอยู่หน้าต้นไม้เนี่ย อุ่มนึกถึง Tree of Life นะคะ ต้นไม้แห่งชีวิต คือการที่คุณเป็นแบบเหมือนสะพานเชื่อมต่อนะคะ อ่า คุณ คุณแบบเป็นมีเดียมอะนะคะ ใครหลายคนอาจจะรู้ตัวแล้วว่าคุณแบบเป็นตัวกลาง เป็น channeler นะคะ ไม่ว่าคุณจะนิยามตัวเองว่าอะไร การที่คุณเป็นตัวกลางนะคะ ระหว่างจักรวาลนะคะ ระหว่างสวรรค์นะคะ กับภพภูมิของมนุษย์นะคะ อืม คุณจำเป็นที่จะต้องแบบทำตัวเองนะคะ ดูดูแลตัวเองให้ ให้แข็งแกร่ง ให้เข้มแข็งดูแลตัวเองให้ดีก่อนนะคะ อืม คุณนึกถึงต้นไม้ใช่ไหมคะ ต้นไม้แบบแค่สูงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องหยั่งรากลึกลงไปในผืนดินด้วยเช่นกัน เพราะไม่งั้นแบบแค่สูงไปอย่างเดียวแล้วแบบเมื่อใดที่เจอลมเจอพายุมาหักโค่น ด้วยความที่รากไม่แข็งแกร่งหรือแข็งแรงนะคะ อ่า อุ้มขอแบบเลยพูดให้คุณแบบเห็นภาพชัดๆว่าคุณแบบจำเป็นที่จะต้องแบบ balance นะคะ อ่า balance ทั้งในเรื่องของทางโลกและทางธรรมให้ดี การที่คุณรู้จักจัดสรรพลังงานของตัวเองให้ดี คุณจะได้ไม่ถูกเอาเปรียบง่ายๆนะคะ จะได้แบบ คือ คือมนุษย์เราอ่ะไม่มีใครไม่เห็นแก่ตัวหรอกเนาะ อ่า เราทุกคนมีความแบบ เราทุกคนเห็นแก่ตัวด้วยกันทั้งนั้นค่ะ ต้องพูดอย่างนี้ เรานึกถึงตัวเองนะคะ ฟีดแบบอัตราของตัวเองนะคะ อืม แต่บางทีการที่คุณแบบใจดีมากเกินไป หรือไม่รู้จักแบบจัดสรรพลังงานของตัวเองให้ดีอย่างที่ผมพูดอ่ะ คุณจะเบิร์นเอาท์เอาง่ายๆ แล้วคุณอาจจะแบบกลับมานั่งแบบท้อแท้นะคะ หรือ หรือแบบ เอ่อ ต่อว่าโชคชะตาว่าทำไมแบบทำดีไม่ได้ดี ทำดีได้ดีจริงหรือเปล่า ทำชั่วได้ดีมีถมไป อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม มาที่ข้อความต่อมานะคะ ขอทราบว่า Collective สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะ Unlimited ideas. Your mind is one with God's infinite mind. Therefore, you have complete access to unlimited ideas, guaranteed to bring blessings. อืม เห็นไหมคะว่าคุณสามารถแบบ เอ่อ เชื่อมต่อหรือได้รับดาวน์โหลดข้อความหรือพลังงานจากจักรวาลได้นะคะ All you need to do is to take divinely guided action to allow these ideas to come to fruition. Six of Pentacles นะคะ แล้วก็ Ten of Pentacles อืม เมื่อกี้ที่ผมพูดถึงเรื่องของ ของธาตุดินนะคะ อ่า ของการแบบใกล้ชิดกับ Mother Earth นะคะ อ่า คือบางคนอาจจะเป็นนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่ว่าคุณได้รับไอเดียอะไรก็ตามนะคะ คุณได้รับดาวน์โหลดข้อความอะไรจากจักรวาลขอให้คุณลงมือทำค่ะ เพราะว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะช่วยแบบ เติมเต็ม ชีวิตคุณนะคะ อ่า มันเหมือนกับว่ามันทำให้ชีวิตของคุณแบบ มีความหมายมากขึ้นนะคะ อืม เหมือนกับว่าหลายๆคนน่าจะรู้ life purpose หรือ soul mission ของตัวเองแล้ว นะคะ แล้วก็ ภาพในไพ่นะคะ ทั้งสองใบมาเป็นการ confirm ถึงเรื่องของการแบบเป็น channeler เป็น medium เป็นร่างทรงนะคะ อ่า ไม่ว่าคุณจะ channel พลังงานของความดี channel พลังงานของแสงสว่างด้วยวิธีใดก็ตาม คุณเป็นตัวอย่าง คุณเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนมนุษย์คนอื่นๆนะคะ และไม่ต้องกลัวค่ะ ยิ่งให้ยิ่งได้นะคะ อ่ะ ภูมิปัญญาใดๆที่คุณถ่ายทอดออกไปนะคะ คุณย่อมได้รับดาวน์โหลดจากจักรวาล หลายคนอาจจะสามารถเข้าถึง Akashic Record ได้นะคะ ภูมิปัญญาที่ไม่มีที่สิ้นสุด สำหรับ ไพ่ Six of Pentacles นะคะ ใน ในภาพเนี่ย อุ่มนึกถึงว่าคุณอาจจะสามารถแบบว่า คือ คือ make make an offer ค่ะ อืม เหมือนจัดโต๊ะหมู่บูชานะคะ หรือถวาย เอ่อ น้ำหรือข้าวปลาอาหารให้กับ เทพเทวดานางฟ้าหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพรักนะคะ อืม ได้หมดค่ะ แล้วแต่กำลังทรัพย์ของคุณเลยนะคะ ขอทราบว่า Collective สามารถใช้ประโยชน์จากพลังงานของวันวสันตวิษุวัตครั้งนี้ได้อย่างไรบ้างคะ Grief. Tears are what happen when the ice in the heart melt. Aqua Aura. Healthy communication in relationships, heart-to-heart discussions and clear, assertive communication help you understand and be understood. อืม <laughs> Queen of Pentacles มาอีกหนึ่งใบนะคะอ่า Ten of Pentacles โอ้แล้วก็ Ten of Swords นะคะ อืม <laughs> Six of Pentacles นะคะ คืออุ่มเข้าใจนะว่าคุณน่าจะผ่านความเจ็บช้ำความเจ็บปวดมาเยอะนะคะ ถูกหักหลังนะเออขอไป <laughs> เสียงเพี้ยน ถูกหักหลังนะคะ อืม ถูกทำร้ายไม่ว่าจะทางร่างกายหรือจิตใจหรืออารมณ์ความรู้สึกก็ตามนะคะ การที่คุณสามารถผ่านพ้นสิ่งเหล่านั้นมาได้นะคะ อุ่มขอแสดงความยินดีแล้วก็ขอชื่นชมคุณว่าคุณสามารถเยียวยาตัวเองได้สำเร็จนะคะ คุณสามารถเยียวยาแบบ Family Line ของคุณนะคะอ่า เอ่อ การที่คุณเป็นนักรบแสงนะคะ คุณอาจจะเกิดมาในครอบครัวที่เป็นแบบ toxic นะคะ อืม ไม่ว่าจะ toxic ในเรื่องใดก็ตาม การหักหลัง การคบชู้ ความไม่ซื่อสัตย์นะคะ หรือแบบ เอ่อ หรือการที่แบบมี มีอีโก้หรืออัตตาสูงนะคะ แล้วเราไม่เมตตาซึ่งกันและกัน อะไรประมาณนี้ค่ะ อืม คุณได้ break นะคะ generational curse นะคะ ผมขอแสดงความยินดีกับคุณด้วยนะ และนี่ก็แหละค่ะ คือ คือ legacy ใหม่ที่คุณสร้างให้กับ later generation โอ๊ย ขอโทษค่ะ บางที เอาใหม่นะคะ เนี่ย แล้วเนี่ยแหละค่ะ คือมรดกที่คุณส่งต่อให้กับชนรุ่นหลังนะคะ เพื่อที่เขาจะได้ไม่ ไม่ต้องแบบเจ็บช้ำเจ็บปวดกับบาดแผลของบรรพบุรุษที่แบบผูกกรรมหรือสร้างกรรมกันมานะคะ อืม <laughs> แอบขนลุก <laughs> อ่า แล้วมีสิบสิบมาเห็นไหมคะ มา confirm ชัดเจนนะ อืม ว่า ว่าภารกิจของคุณนะ อุ่มรู้ว่ามัน มันหนักหนาสาหัส มัน มันแบบ มันเป็นภารกิจที่ค่อนข้างหนักและเหนื่อยนะคะ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณเลยจำเป็นที่จะต้องแบบดูแลตัวเองให้ดีนะคะ แบบข้อความนี้ผมขอโทษนะที่แบบเหมือนแบบย้ำชัดๆหลายๆครั้งอะไรเงี้ย เพราะว่ามันมันสำคัญจริงๆค่ะ อ่า เมื่อใดที่ที่คุณแบบเข้าใจอย่างแท้จริงว่าแบบการมอบความรักแท้รักไร้เงื่อนไขให้กับตัวเองเป็นอย่างไร คุณจะสามารถมอบความรักแบบเดียวกันนี้ให้กับผู้อื่นได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะแสดงออกมาทางแบบใดก็ตาม ผ่านการกระทำของคุณหรือผ่านคำพูดของคุณนะคะ อืม อย่างที่ผมพูดเสมอๆว่าเมื่อใดที่คุณสามารถเยียวยาตัวเองได้ คุณจะสามารถเยียวยาความรักความสัมพันธ์ที่คุณมีกับคนรอบข้างได้ แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะ เพราะว่าคุณแบบคุณเข้าใจหัวอกคนอื่น หรือเข้าใจแบบคำว่าใจเขาใจเราเนาะ เอาล่ะ อุ่มก็หวังว่าคุณจะใช้พลังงานของวันวสันตวิษุวัตครั้งนี้ให้เป็นประโยชน์นะคะ แล้วก็อย่าลืมมาคอมเมนต์หน้ามาร่วมพูดคุยกันได้ อุ่มรออ่านอยู่ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ ฝากช่วยแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่คุณรัก หรือจะช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะคะ เราจะได้เจอกันในทุกๆคลิปเลย สำหรับวันนี้ขอให้ทุกๆคนสนุกกับชีวิตนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย